อย่างน้อยเพลงมันก็ปลุกใจเรา โอ้ยมึงเบา มึงเบา มึงเบา เอ้ยชิบหายแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เล่นให้เด็กมันดู episode ที่ 2 นะครับ และเกมนี้เนี่ยที่เราจะมาเล่นให้ดูก็คือ TwinBee นั่นเองนะครับ ตามที่คุณผู้ชมขอมาเลยฮะ ผมก็ต้องไปหามาจนเจอคุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้เล่นกันมาเป็นเวลาเกือบ 20 กว่าปีเลยนะครับสำหรับ TwinBee เกมนี้ แต่ผมจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันอ่ะเริ่มกันเลยครับ โอเค เสียงเพลงที่คุ้นเคยครับ เดี๋ยวนะยิง อ่ะโอเค ยิงปุ่มนี้ แล้วก็ ตัวเกม อ๋อ มันต้องยิงสามเหลี่ยม ใช่ใช่ใช่ มันจะต้องยิงสามเหลี่ยมเพื่อที่จะฟาร์มนะครับ เฮ้ย สีขาว สีขาว โอเค สีขาวเป็นยิงออกเป็นสองอันนะครับ เฮ้ย อันนี้ต้องเอา อันนี้ต้องเอา โอ้โห แยกล่างแล้วคุณผู้ชมครับ เอ้ย โหดแต่ต้นเกมเว้ยเฮ้ย โหดตั้งแต่ต้นเกม แล้วก็รู้สึกจะมีสีเขียวนะคุณผู้ชมครับ สีเขียวเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดคือ การทำให้ตัวละครเราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะ ฉะนั้นเนี่ย ต้องรีบฟาร์มครับ เพราะว่าถ้าตายทุกอย่างมันจะ reset ใหม่หมดเลยไง เฮ้ย เปลี่ยนสีหน่อย เปลี่ยนสีหน่อยเพื่อน เฮ้ย เมื่อกี้สีเขียวไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่ครับ ผมพยายามเล่น save ตัวเองนะ เพราะว่า เกมสมัยก่อนนี่คือถ้าตายเนี่ยลำบากครับ ทุกอย่างจะยากไปหมดฮะ เฮ้ย สีเขียวมาแล้ว เออ สีเขียวเว้ย เฮ้ย ตอนนี้คล่องตัวมากๆครับผม เฮ้ย โอ้โห นิดเดียว เกือบพลาดไปชนแน่ โอ้โห มีเปลี่ยนด้วยนะ มีเปลี่ยนสภาพด้วยนะ เฮ้ย ตอนนี้เรียกได้ว่าพร้อมสุดๆครับคุณผู้ชมครับ และเราน่าจะมาถึงบอสตัวแรกของเกมแล้วนะครับ TwinBee น่าจะเป็นเกมแบบ shooting เกมแรกๆเลยก็ได้ ก็ว่าได้นะ โอ้โห ชิลสุดๆ <laughs> เราผ่านด่านหนึ่งแล้วนะครับ ไปได้สวยนะครับคุณผู้ชมฮะ เราจะใช้ concept การเล่นเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมก็คือพยายามที่จะ save ตัวเองนะครับ เพราะว่าตัวละครของผมตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่า maximum ในแบบที่ผมค่อนข้างโอเคแล้วครับ โอเค โอเค เฮ้ย เดี๋ยวผมยิงไอ้นี่ก่อน ไอ้ตัวที่ผมอยู่บนพื้นน่ะ มันจะแบบทำให้เราเห็นกระสุนลำบากนะครับ โอ้โห นิดเดียว โอ้โห เกือบตาย เกือบไปแล้ว เกือบพลาดนะครับ เกือบพลาด สายตาของผมตอนนี้ก็จะโฟกัสไปที่ตัวละครของเราเป็นหลักนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นคุณผู้ชมครับ กราฟิกสมัยก่อนนี่คือแบบทำให้การเล่นเกมยากมากเลยเว้ย ตกลงใครเป็นใครวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ยิงมันครับ ยิงมันฮะ เฮ้ย เฮ้ย รูปดาวคืออะไร รูปดาวคืออะไร อ๋อ มันคือการทำลายศัตรูทั้งแถบนั่นเองนะฮะ โอ้โห เกือบโดน นิดเดียว ยิงมันครับ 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 ไอตัวบนพื้นนี่แบบ ต้องคอยดูให้ดีครับ เป็นภูเขาที่มีต้นแอปเปิลนะคุณผู้ชม <laughs> ยิงแล้วกลายเป็นแอปเปิลเฉย เอ๊ะมันกดแช่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้คุณผู้ชมครับ เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าศัตรูของเรามันจะเป็นเหมือนถ้วยชามนะ <laughs> เออ สวยครับ สวยครับ ถึงบอสแล้วคุณผู้ชม มาดูว่า จะไหวเปล่า บอสตัวนี้เป็นไงวะ ผมจำไม่ได้จริงๆ แต่ว่าตัวเรานี่คือแบบ สู้ได้ครับ สู้ได้ สู้ได้ เน้นหลบครับ เน้นหลบ เอ้ย มันทำไมมันยิงมาจากตรงไหนวะ โอ้โห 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 อะไรเนี่ย เอ้ย มันยิงมาจากตรงไหนอะ เออ โหย เกือบไปแล้วคุณผู้ชม เอาว่ะ ด่าน3แล้ว ตอนนี้รู้สึกว่า reset ได้5ครั้งนะครับ นั่นแปลว่าเรามี life สำรอง5ตัว แต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือไปให้ไกลที่สุดนะครับ โอ้โห ด่านนี้ไอตัวบนพื้นมันสีกลืนมากๆอ่ะ โอ้โห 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 ชิบหายแล้ว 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 เอ๊ะ ชิบหายแล้ว เอ้ย ปู ไอ้ปู โอ้ย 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 โอ้โห เดี๋ยวนะ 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 ใจเย็นก่อนนะเพื่อน ใจเย็นก่อนนะ โอ้โห แม่งแบบยากว่ะ เริ่มยากคุณผู้ชมครับ <laughs> ด่านนี้มาในธีมของสัตว์ทะเลนะครับ เอ้ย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 โอเค เฮ้ยมีปลาหมึกด้วยเหรอ เอ้ยเอ้ยอุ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 ้ยเกือบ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  เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ยเกือบ โอ้โหมันเยอะอ่ะคุณผู้ชม โชคดีนะเมื่อกี้แค่โดนยิงอ่ะคือถ้าบินชนนี่เรียบร้อยไปแล้ว นี่นะ เออ ใจเราก็คือแบบว่าอยากเจอบอสแล้วคุณผู้ชมครับ มันจะพลาดตรงระหว่างด่านนี่แหละ โอเคโอเค โอเคพวกปลาหมึกทั้งหลาย ปลาหมึกทั้งหลาย อุ้ยมียิงแทรกมาด้วย สวยครับสวยครับ อุ้ยเอ้ยผมลืมเก็บไอ้ตัวนั้นน่ะ มันไม่ยิงใช่ไหม โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายจนโอ้โหเสียดาย เสียดายสุดๆคุณผู้ชมครับ แม่ผมบินเพลินไปหน่อยเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วตอนนี้ลำบากแล้วครับชีวิตลำบากชีวิตลำบาก ชีวิตลำบาก <laughs> ชีวิตลำบากสุดๆครับคุณผู้ชม โอ้ยพลาดก้าวเดียวเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมครับ โอ้ยปานีกูบ้าโห ชิบหายแล้ว เอาวะเอาวะผมว่าผมสู้ได้ นี่เป็นการเล่นที่ไกลที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะตอนสมัยเด็กๆนี่แค่ด่าน2ก็แบบ ลำบากแล้วครับโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> บอสมีลูกสมุนมาด้วยเหรอวะ เอ้ยมึงสงสารกูบ้าง โอ้โห ชิบหายแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีสติครับต้องมีสติเราเน้นเอาตัวรอดไว้ก่อนฮะ เรื่องฆ่าบอสเอาไว้ที่หลัง ฆ่าบอสเอาไว้ที่หลัง เออ เออกูร่างธรรมดากูก็สู้ได้เว้ย โอ้โห โอ้โห โอเคครับหลบได้ผมหลบได้ผมหลบได้ แต่ตอนนี้ยิงบอสไม่โดนเลยวะ เออ เออ ผมว่าผมยิงโดนนะผมยิงโดนอยู่นะ เออ ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ทีนี้ต้องฟาร์มใหม่คุณผู้ชมครับ ขอดีๆขอดีๆฮะ ขอดีๆเฮ้ยมาแล้วสีเขียว สีเขียวก็ถือว่าโอเคอยู่ อย่างน้อยเราก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับ อย่างน้อยเพลงมันก็ปลุกใจเรา โอ้ยมึงเบามึงเบามึงเบา เอ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยปานี้ผมเฮ้อะ <laughs> อย่าว่าแต่ฟาร์มเลยตอนนี้เอาแค่เอาตัวรอดให้ได้ก่อน <laughs> ยิบหายแล้วอะไรของมึงวะเนี่ย เฮ้ยมันตัวอะไรวะน่ะมนุษย์ต่างดาวเหรอครับ นี่มันธีมผักไม่ใช่เหรอโอ้ยโดนอีกแล้วคุณผู้ชมครับ แล้วโอ้โหเรียบร้อยเยอะมากอ่ะเฮ้ยผมยังอยู่อ่ะยังได้อีกยังได้อีก โอ้โหสถานการณ์ย่ำแย่มากครับตอนนี้ฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค ช่างมันแล้วครับผมไม่ฟาร์มแล้วผมเน้นเอาตัวรอดแล้วกัน เราเอาเท่าที่ได้ครับเอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่ได้ <laughs> เอาเท่าที่ได้เอ้ยเอ้ย เอ้ยสงสารกูบ้าง เออโอ้โห เรียบร้อย ไปได้ไกลแค่นี้คุณผู้ชมครับโอ้โหแต่ว่าก็สนุกเหมือนกันนะ ไม่ได้เล่นนานครับแต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดเกมแนวนี้หรอกแนว shooting แล้วแบบทีเดียวตายอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับเกมที่ว่ายากแล้วก็ยังยากอยู่เหมือนเดิมอยู่วันยังค่ำนะคุณผู้ชมเอาละก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสุดท้ายก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือฝากสปอนเซอร์ของช่องด้วยนะครับกับ Ophtus นะแว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีครับด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายอีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาแต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus และถ้าใช้ Code The Moof นะครับก็จะได้รับส่วนลดอีก100 บาทอีกด้วยนะเอาละครับและสำหรับวิดีโอนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับแล้วคุณผู้ชมอยากให้เล่นเกมอะไรอีกนะครับในช่วงของเล่นให้เด็กมันดูนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเอาละแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าวิดีโอนี้สวัสดีครับ